จะเป็นยังไงนะครับถ้าเอาอาโน มาเป็นโก มาที่จังหวะนี้เฟดดินโยเต็มข้อไปโอ้โหอาโนเซฟไม่ได้เอาลิเวอร์พูลจะสวนโจต้าชิปโอ้โหโจต้าบอกลืมไปนึกว่าโกใหญ่มาอีกครั้งโอ้โหลุยดิอาร์ตซัดไปติดบล็อกฟานไดซัดไปโอ้โหโจต้าครับซัดซ้ำเข้าไปขึ้นนำไปแล้ว โอ้ยลุยดิอาร์ตโคตรแรง โจต้าอีกครั้งโอ้ยหลวงพี่เดยังไม่ผ่าน มาอีกครั้งมาอีกครั้งซาร่าซัดเต็มข้อโอ้โหยังไม่ผ่านหลวงพี่เดเอาซาร่าอีกครั้งโอ้โหหลวงพี่เดยังเซฟไว้ได้บูโน่เต็มข้อโอ้โหอาโนเซฟไว้ได้เอาแรดฟอร์ดเต็มข้อโอ้โหยังไม่ผ่านอาโนโอ้ยไม่ได้ครับซ้ำไม่ได้เจชอเต็มข้อโอ้โหอาโนยังเซฟไว้ได้ ใครอีกเลยนี่โอ้โหมองไม่ทันโคตรเร็วเฮ้ยแรดฟอร์ดเต็มข้อโอ้โหอาโนโคตรเซฟลุยดิอาร์ตโอ้โหลุยดิอาร์ตยิงแป๊กอุ้ยซ้ำยังไม่เข้าเอาเฟสฟาเบกัสโอ้โหเฟสฟาเบกัสยังไม่เข้าเฟสฟาเบกัสเต็มข้อโอ้โหอาโนยังเซฟไว้อีกเอามาอีกครั้งเฟสดินโยโอ้โหเฟสดินโยครับผมจังหวะนี้เต็มข้อเอามาอีกแล้วเฟสกี้เดจองโอ้โห ซัดไป2โอ้ยเดแฮครับยังเซฟไว้ได้หลวงพี่เดโอ้ยหลวงพี่เดเซฟไว้อีกแล้ว แรดฟอร์ดโอ้ยอาโนโคตรเซฟ บูโน่เต็มข้อโอ้โหชนคานเอาเจชอส่งมาให้กับแรดฟอร์ดเต็มข้อโอ้โหอาโนก็หมดสิทธิ์ครับจังหวะนี้ เทฟเฟสหลุดขึ้นมาโอ้โหยิงเหมือนส่งเอา ใครเลยโจต้าโอ้โหยังไม่ผ่านหลวงพี่เดโคตรเซฟหลวงพี่เดเอาเปิดไปให้กับเฟสดินโยโอ้โหตีลังกายิงยังไม่ผ่านอาโนโอ้โหฟานได้เต็มข้อยังไม่ผ่านหลวงพี่เดอีกแล้วเอาไปให้กับเฟสดินโยโอ้โหเตะก้านคอฟานไดเอาโอ้ยหลวงพี่เดยังเซฟอีกแล้ว โอ้ยลงๆฟานไดโอ้ เฟสดินโยไม่เข้าครับโอ้โห โคตรโหดยิงไปอีกแล้ว หลวงพี่เดก็เซฟชิบหาย เอามาอีกแล้วโอ้ยหลวงพี่เดมันจะเหนียวไปไหน หมดเวลาไปนะครับผมแมนยูก็ชนะไป3-1